สวัสดีครับสำหรับแฟนเพจ Facebook ของทีมงานไอ้หนุ่มเสียงอ้อนปกรณ์รถบ้านแห่งอำเภอกระสังครับนะฮะวันนี้ผมเดินทางมาที่ชุมชนบ้านแสลงพันธ์พัฒนานะครับ เรียกว่า ออยู่หลังสถานีรถไฟสถานีรถไฟ แสลงพันธ์บ้านแสลงพันธ์นะครับ อยู่ตรงฉางข้าวโบราณอลังการฉางข้าวไทยจีนหนึ่งร้อยปีตรงนี้เลยนะครับนะฮะมาเพื่อซื้อรถคันนี้ครับเป็นรถ Toyota Hilux Sport Rider สองจุดห้า เกียร์ออโต้ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะรถสวยมากๆเลยนะครับนะเจ้าของเดิมอยู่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 ตรงหลังสถานีรถไฟแสลงพันธุ์นี่แหละนะครับนะฮะแต่ว่าตรงนั้นมันจะเป็นที่แคบนะฮะมันจะเป็นห้องแถวแคบๆนะครับก็เลยย้ายมาไลฟ์สดตรงนี้ให้ท่านได้เห็นถึงบรรยากาศของฉางข้าวโบราณนะครับอลังการฉางข้าวไทยจีนนะฮะอนุรักษ์ไว้อย่างดีเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ให้ท่านได้ดูรถสวยๆคันนี้นะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหานะครับรถ Toyota Hilux แบบ Sport Rider นะฮะซึ่งเท่มากๆสวยมากๆเลยนะครับปกรณ์รถบ้านแห่งอำเภอกระสังของเราจัดให้อีกแล้วครับท่านนะเพราะว่าเรายืนหนึ่งในเรื่องของการซื้อรถบ้านไปไว้ขายให้ท่านอยู่แล้วนะฮะรถแต่ละคันมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับคันนี้เราก็ซื้อจากเจ้าของเดิมได้เล่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะเจ้าของเดิมขายเพราะว่าแกอายุเยอะแล้วนะครับแกอายุเยอะนะฮะแล้วก็ ขับรถไม่ไหวแล้วแหละนะครับขับรถไม่ไหวก็เลยว่าขายดีกว่าเพราะว่าลูกเต้าก็ออกรถคันใหม่กันหมดแล้วนะครับคันนี้ก็ไม่ได้ใช้งานแกก็เลยว่าขายเพื่อเอาเงินเข้าไว้ในบัญชีดีกว่าเออแปลกดีเหมือนกันนะที่มาที่ไปของรถคันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาไปถึงเต็นท์นะครับจะให้ทางทีมงานได้ ขัดสีฉวีวรรณปะแป้งแต่งหน้าทากวนอิมเสร็จสับเรียบร้อยก็จะไลฟ์ให้ท่านได้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งทั้งภายนอกภายในห้องเครื่องแล้วก็ราคาค่าสินสอดว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ผมแค่แสดงให้ท่านเห็นว่าปกรณ์รถบ้านของเรานั้นยืนหนึ่งในเรื่องของการซื้อรถบ้านจริงๆไปไว้ขายให้ท่านนะอ่ะอีกครั้งหนึ่งนี่คือบรรยากาศใกล้หลังสถานีรถไฟแสลงพันธ์นะครับตรงบ้านแสลงพันธ์พัฒนานะฮะ ติดกับช้างข้าวโบราณอลังการช้างข้าวร้อยปีไทยจีนนะครับเออสุดยอดมีต้นกามปูมีช้างข้าวโบราณแล้วก็ยังเป็น ทางฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องเป็นห้องแถวโบราณนะสุดยอดมากๆเลยอ่ะนะฮะให้ดูบรรยากาศกันแค่นี้ก็เชื่อผมนะรถคันนี้เนี่ยสุดยอดจริงๆเพราะว่าผมไม่เคยโกหกในเรื่องรถ <laughs> โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ